ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะ แกะกล่องใหม่นะคะ กับพัดลม Hatari นะคะ สิบแปด นิ้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าข้างในนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ตอนนี้แกะกล่องใหม่เลยนะคะ Electric Slide Fan นะคะ อันนี้เป็นแบบ สิบแปด นิ้วนะคะ เป็นแบบ ตั้งได้ อ่า แล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาดูวิธีการประกอบกันนะคะ สำหรับ ผู้ที่ประกอบ ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวดูวิธีนะคะ อันนี้กล่องใหม่นะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Hatari นะคะ สิบแปด นิ้วนะคะ รุ่นนี้นะคะ ก็มีให้เลือกหลากหลายสีมากเลยนะคะ ใบพัดจะ ขนาด สี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ ค่ะ อันนี้มาดูวิธีการประกอบฐานรองกันนะคะ
อันนี้ท่อนบน ตัวเครื่อง
อันนี้เขาก็จะห่อมาอย่างดีนะคะ จะเป็นสีเทา เพราะว่าเรามีเครื่องโน้นสีเขียวแล้วนะคะ ก็ได้สีเทามาอีกเครื่องหนึ่งนะคะ ของ Hatari นะคะ ก็จะทนนะคะ กว่า ยี่ห้ออื่นเนาะ Electric Slide นะคะ อ่า ดูวิธีนะคะ ก็จะมาแบบนี้ วิธีการใส่นะคะ ตัวเก่าแบบว่าเสียงดังแล้วนะคะ ตอนนี้หาตัวใหม่มาใช้แล้วค่ะ นะคะ ใส่สายเข้าไปในรูนี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยยกนะคะ ยกตัวใบพัดนะคะ ยกขาตั้งนะคะ ใส่เข้าลงล็อกนะคะ มันจะมีล็อกของมันอยู่นะคะ มีรูล็อกอยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะ ใส่แล้วถ้ากดกดพอดีมันจะดังแก๊กเลยนะคะ แล้วก็จะอยู่ของมันเลยนะคะ อ่า ก็จะแนบสนิทนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าใส่ถูกนะคะ ก็จะแนบสนิทนะคะ อ่าวิธีการนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูใบพัดนะคะ อ่า แกะนี้ออกก่อนนะคะ อันนี้เวลาล้างนะคะ ล้างก็ควรจะให้แห้งนะคะ แห้งสนิทไม่งั้นก็ จะเกิดสนิมได้นะคะ ต้องเอาคัตเตอร์นะคะ ใบพัดนะคะ ขนาด สิบแปด นิ้ว Color Gray นะคะ อันนี้ Color Gray สีเทาค่ะ นี่นะคะ สิบแปด นิ้วนะคะ สีขาวใสแบบนี้นะคะ อ่า นี่ด้านหน้าค่ะ นะคะ นี่ก็จะเป็น ใบรับประกันนะคะ เราก็สามารถเขียนนะคะ ชื่อสินค้า ชื่อที่อยู่เบอร์โทรไว้นะคะตอนนี้มีวิธีการลงทะเบียนรับประกันผลิตภัณฑ์ผ่านระบบ คิว อาร์ Code ด้วยนะคะ ก็สแกน คิว อาร์ Code บน ฉลากผลิตภัณฑ์และกดเปิดนะคะ เพื่อเข้าสู่หน้าลงทะเบียนรับประกัน จากนั้นก็ เลือกภาษานะคะ กรอกข้อมูลลงทะเบียนรับประกันตามขั้นตอนและกดยืนยันข้อมูลในกรณีที่ต้องการเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะคะ ให้กดแก้ไขข้อมูลนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วกดปุ่มเสร็จสิ้นนะคะ แล้วก็ออกจากระบบนะคะ นี่ก็ มีคู่มือนะคะ การใช้งานพัดลมแบบ ปรับระดับนะคะ สิบแปด นิ้วนะคะ ของฮิตาชินะคะ มีขั้นตอนการต่อค่ะ ช่างของเราไม่ต้องดูนะคะ ของเราใส่ได้เลย ก็ใส่เข้าไปนะคะ ให้ตรงรูนะคะ จะมีรูสามเหลี่ยมอยู่สองจุดนะคะ ค่ะ มีตัวสีดำหมุนเพื่อล็อกนะคะ ล็อกฐานนะคะ ด้านหลัง ก็ใส่ใบพัดค่ะ ใส่ใบพัดแล้วก็ใส่ตัวล็อกนะคะ เป็นจุกล็อกข้างหน้านะคะ ล็อกใบพัดไว้นะคะ คราวนี้เราก็จะใส่ด้านหน้าแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ รุ่นใหม่นะคะ ตัวล็อกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวล็อกนะคะ ใส่ให้ลงล็อกนะคะ ดูความแนบชิดนะคะ ต้องกดให้แนบก่อนนะคะ แนบทุกที่แล้วนะคะ อ่าก็ล็อกข้างล่างนะคะ คราวนี้ก็สำรวจนะคะว่าแน่นพอไหมนะคะ อ่าแน่นพอแล้วเราก็จะ ทดลองนะคะอ่ามีด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็น ด้านหลังกดนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นค่ะ มีปรับระดับได้นะคะ อ่า นะคะ เบอร์ห้านะคะ ก็พัดลมไฟฟ้านะคะ นะคะ มีเบอร์ห้านะคะ รุ่น HE S วัน นะคะ แปด เอ็ม หนึ่ง นะคะ ขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาสาธิตกันนะคะ ว่าแรงแค่ไหนค่ะ เสียบไฟแล้วนะคะ ว่าจะเย็นแรงแค่ไหนนะคะ อ่า นี่เราก็เลือกนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ โอ้โห เพื่อนๆคะเย็นมาก <laughs> อันนี้เบอร์ เบอร์สอง นี่เบอร์สามค่ะ เดี๋ยวดู ดูการส่ายไหมคะ ทดลองการส่ายไหม อ่า ว่าส่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะ ก็ได้พัดลมนะคะ Hatari นะคะ สิบแปด นิ้วนะคะ เย็นสบายนะคะ รีวิววิธีการประกอบให้เพื่อนๆดูนะคะ ค่ะ แบบขา ยืดได้นะคะ ใครสนใจก็มีไว้ติดบ้านนะคะ ตัวข้างหลังก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ตัวนี้เราก็ได้สีเทานะคะ เอาละค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เย็นชื่นใจสบายใจแล้วนะคะ ก็ เอาละค่ะ ปุ่มปรับแรงลมได้นะคะ ก็มี สาม ระดับนะคะ เบอร์ศูนย์ก็ปิดนะคะ เบอร์หนึ่งก็แรงลมเบานะคะ เบอร์สองก็แรงลมปานกลางนะคะ เบอร์สามก็แรงลมสูงสุดนะคะ มีการปรับส่ายนะคะ กดปุ่มควบคุมการส่ายลงเพื่อให้พัดลมนะคะ ส่ายซ้ายขวานะคะ ดึงปุ่มควบคุมการส่ายขึ้นเพื่อให้พัดลมหยุดส่ายนะคะ การปรับมุมก้มเงยนะคะ ปรับตะแกรงเงยหน้าขึ้นเพื่อให้ลมพัดขึ้นด้านบน แล้วก็ปรับตะแกรงก้มหน้าลงเพื่อให้ลมพัดลงด้านล่างนะคะเอาละค่ะ ก็ได้พัดลมนะคะ มาใช้นะคะแบบเย็นสบายแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ